สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักการทำการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาอีกคลิปหนึ่ง เหตุผลง่ายๆในการปลูกพริกแซม ในแปลงหอมนะครับ ซึ่ง ก็เคยเล่าสู่กันฟังไปแล้วนะครับแต่ว่ายังมีหลายท่านสงสัยว่าทำได้ยังไงนะฮะก็เลยเอามาลงอีกคลิปหนึ่งนะครับเหตุผล เหตุผลที่หนึ่งนะครับ เขาจะเกื้อกูลกันนะครับเขาจะบังแดดบังลม คอยเกื้อกูลกันระหว่างหอมแดงกับพริกนะครับ แต่ ต้องบอกก่อนว่า เวลาเพาะกล้าพริกต้องเพาะกล้าก่อน มันถึงจะแมทกันนะครับอย่างสมมติว่าไม่ต้องเอาแบบง่ายๆเราเพาะกล้าทิ้งไว้เลยประมาณหนึ่งเดือนยี่สิบวันอะไรเงี้ยแล้วก็ เราก็ปลูกหอมทีนี้การที่จะเสียบพริกพร้อมกันกับตอนปลูก คือมันไม่ได้ไม่เหมาะ นะครับก็ สมควรอย่างยิ่ง ต้องปล่อยให้หอมได้สิบหก ถึงยี่สิบวันแล้วก็ เราค่อย นำพันธุ์พริกมาเสียบแซมระยะห่างก็ แล้วแต่ชอบนะครับส่วนของผมนี้ก็ประมาณสี่สิบห้าเซนระหว่างต้นนะครับแล้วก็เขาก็จะได้ ได้ปุ๋ยได้ฮอร์โมนได้การบำรุงรักษาไปพร้อมๆกันเลยแล้วก็เราก็ไม่ต้องทำแปลงแยก ระหว่าง แปลงพริกกับแปลงหอมแดงนะครับ ซึ่งมันก็จะประหยัด เวลา ประหยัด หลายๆอย่างนะครับซึ่ง มันก็จะ จัดการได้ สะดวก ทีเดียวเลยนะครับ ทีนี้ เวลาเรา สองเดือนประมาณสองเดือนนะครับเรากู้ เก็บกู้ หอมออก ต้นพริกเราก็จะสมบูรณ์พอดี นะครับ ต้นพริกตรงนั้นก็จะประมาณ สองเดือนนะครับสองเดือนซึ่ง มันก็จะต้นก็จะแข็งแรง ระดับหนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยมา ปรุงแต่งอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจาก ที่เรา เก็บกู้ถอนหอมออกไปแล้วนะครับ ซึ่งมันก็จะมีวัชพืช วัชพืชต้นใหญ่ ซึ่งก็ เอ่อ มันก็ไม่ได้ยากนะครับรดน้ำชุ่มๆแล้วก็ ถอนเอาง่ายๆเลยนะครับ ซึ่ง มันก็ตามหลักมันก็อยู่ประมาณนี้ที่ผมเคยทำนะครับ ทุกปี ก็ ทำมาหลายปีนะครับ ซึ่งก็พยายาม ค้นคว้าแล้วก็ พยายามทำแล้วก็ทำเป็นคลิปออกมา ระหว่างปลูกไปพร้อมกันแล้วก็ ปลูกเฉพาะต้นพริกมันก็จะโตช้านะครับ ต้นเตี้ย แต่ว่ามันก็มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าปลูกใส่ พร้อมกันกับหอมเนี่ย มันจะแย่ง แสงหอมก็จะโต ออกไปหาแสง ต้นพริกก็จะรีบขึ้นไปรับแสงอะไรทำนองนี้นะครับมันง่ายๆนะครับเป็นหลักง่ายๆส่วนต้นไหนมันเล็ก หลังจากที่เรา เอาหอมออกไปแล้ว เดี๋ยวเขาก็โตเดี๋ยวเขาก็โตเองถ้าเรา มันให้ปุ๋ยพ่น ฮอร์โมน หรือว่าดูแลรักษาอย่างดีนะครับ เขาก็จะโต แต่รู้สึกว่าเขาจะ ช้าออกลูกช้ากว่าเพื่อนอีกนิดนึงนะครับแต่มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ซึ่งผมวิเคราะห์แล้วก็พิจารณามาแล้ว ใช้ได้ จะใครจะใช้ระบบผมผมก็โอเคไม่เป็นไรครับ หรือใครจะปลูกเดี่ยวๆโดดๆก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็วันนี้ก็เอาเทคนิค มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะครับ ที่ผมทำก็คือแบบนี้นะครับ ก็ได้ผล พอสมควรนะครับ ได้ผลดีมากเลยล่ะ ไม่ใช่พอสมควร หนึ่งประหยัดเวลา สอง ให้ปุ๋ย ให้ฮอร์โมนก็รับไปด้วยกันเลยนะครับก็ ขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็ <coughs> คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน คลิปหน้า เดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะครับ ว่า จะมีเทคนิคอะไร มาเล่าสู่กันฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ
พ่อ เหยียบหาง เหยียบหาง